วันนี้นะคะ ดวงดาวฟาร์มก็มาให้อาหารหอยหอมกันนะคะ เมื่อตอนกลางวันก็ตัวเล็กที่เพิ่งฟักใหม่นะคะ ช่วงต้นปีที่แล้วเขาก็ฟักเป็นตัวแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเดินพอดีช่วงฝนนะคะ ก็ออกมาให้เห็น ตัวเล็กลูกหอยหอมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีข้าวสวยหุงสุกแช่น้ำให้พองนะคะ แล้วก็นำมาให้พวกเธอนะคะ สำหรับเมนูอาหาร เร่ง น้ำหนักนะคะ ก็จะเป็น ข้าวนะคะ ข้าว นี่หอยหอม เป็นข้าวนะคะ เป็นข้าว ก็ช่วงนี้ตื่น มากินอาหารเพราะฝนตกนะคะตรงนี้เมื่อตอนกลางวันก็ให้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เอาข้าวมาให้กินนะคะ เดี๋ยวต้องพรมน้ำอีกสักหน่อยนะคะ ตื่นขึ้นมากินอาหารแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้าวสวยหุงนะคะ หุงให้สุกๆเลยแฉะๆเลย แล้วก็มาราดให้พวกเธอกินนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปิดฝาไว้ นี่จะเป็นค่ะ สำหรับท่านที่สนใจหอยหอมนะคะ ก็ ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะคะ ก็พร้อมแบ่งนะคะ ติดต่อมาได้นะคะสำหรับท่านที่สนใจหอยหอมค่ะ วันนี้เอาตัว อาหารให้กินนะคะ เป็น ตัวหอยหอม บ่อหนึ่งประมาณ100ตัวนะคะบ่อขนาดนี้นะคะ100ตัว ก็เราก็ใส่ยางรถยนต์สักสองชั้นนะคะ นี่เดี๋ยวจะมีภาพถ่ายให้ดูนะคะ ลูกหอยหอมเมื่อตอนกลางวันก็ ออกมาเยอะเหมือนกัน นะคะ เดี๋ยวเพิ่มอาหารให้ก่อนนะคะ จะได้อ้วนๆหน่อย อาหารสำหรับหอยหอมนะเมื่อตอนกลางวันก็มี หน่อไม้นะคะหั่นหน่อไม้ให้ วันนี้ก็มีข้าวให้กินนะคะ ก็เป็นตัวเร่งให้ อ้วนหน่อยนะคะ สำหรับบ่อหอยหอมนะคะ ท่านที่สนใจนะคะสามารถทักได้นะคะเริ่มจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับหอยหอม ค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกหอยหอมตัวเล็กนะคะ